ครับวันนี้ผมเพจไกด์เปี๊ยกพาเที่ยว ผมยังอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ด้านหลังของผมนี่ก็คือหลวงพ่อซูตองเป้ นะครับเป็นองค์สีทองเหลืองอร่ามสวยงามครับผม เดี๋ยวผมจะ ให้ท่านดูนะครับผม สวยงามนะครับหลวงพ่อซูตองเป้ ก็ซูตองเป้แปลว่าอธิษฐานความสำเร็จหรือแปลว่าความสำเร็จ นะครับผม ก็จะเป็นภาษาไทยใหญ่นะฮะ จุดตรงนี้ หลวงพ่อซูตองเป้ที่ว่าเรื่องลือเขาเรียกว่าเรื่องชื่อลือนามนะฮะ อธิษฐาน สำเร็จนะฮะเห็นไหมอธิษฐานสำเร็จหรือความสำเร็จซึ่งเป็นภาษาไทยใหญ่ตรงนี้ก็จะมีสะพานนะฮะสะพานไม้ หรือสะพานไม้ไผ่ลงไป ความยาวของสะพานก็ประมาณ500 เมตรจากตัววัดนะครับ เราต้องเดินลงไปนะฮะ จากตัว วัด ที่เราต้องเดินลงไปเดี๋ยวผมจะพาท่านเดินลงไปณจุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสะพาน ซูตองเป้ ความหมายของเขาก็คือ นักท่องเที่ยวที่มาณจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรงนี้นะฮะออกมาจากตัวเมืองมาประมาณ8กิโลฮะไม่เกิน10กิโล นะครับก็จะมาถึงวัดหรือสะพานซูตองเป้หลวงพ่อซูตองเป้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นมา กราบหลวงพ่อซูตองเป้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเดิน สะพานซูตองเป้ก็หมายถึงอธิษฐานสำเร็จ หรือความสำเร็จตอนนี้ผมกำลังเดินลงบันได ก็ค่อนข้างชันนะฮะวิธีมาก็คือ จะเดินจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้หรือจะเดินจากข้างบน ลงข้างล่างก็ได้เรามีวิธีการเดินหลายแบบ นะครับแต่ว่า มาแดดก็จะค่อนข้างร้อนนิดนึงนะฮะ แดดค่อนข้างร้อน นะนี่ก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่ครับ นะเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ชาวบ้านเขา ร้อยเรียงสร้างขึ้นมาเพื่อให้ พระภิกษุสงฆ์ในวัด นะครับ ลงมาบิณฑบาตช่วงตอนเช้านะครับ ความกว้างของสะพานก็จะประมาณ2เมตรครับท่าน ความยาวก็จะประมาณ500เมตรนะฮะรวมทั้งหมด นะครับแต่ละตอนก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะนั้นท่านใดที่มาจังหวัดแม่ฮ่องสอน อีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนอกจากถ้ำลอดนะฮะ นอกจาก วัดจองคำวัดจองกลาง นะครับนอกจากกะเหรี่ยงคอยาวแล้วนะครับ ในตัวเมืองแม่ฮ่องสอน ก็ยังมีสะพานซูตองเป้ หรือเรียกว่าอธิษฐานสำเร็จหรือความสำเร็จนะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินลงมาจุดพื้นข้างล่างละ ภาพก็จะขยับนิดนึง เนี่ยก็จะเป็นสะพานนี้ฮะ อาจจะที่ผมถ่ายทำนี่อยู่ตรงนี้ค่อนข้างร้อนนะฮะร้อนมาก อันนี้ก็จะเป็นข้างบน อันนี้ก็จะเป็น อีกที่หนึ่ง อีก ซุ้มหนึ่งนะครับ ที่ไว้สำหรับไหว้พระนะครับผม ทางขึ้นก็จะมียักษ์หลับ กับยักษ์ขยัน ก็ความหมายสื่อความหมายทุกท่านก็คงจะรู้อยู่แล้วทีนี้เราจะมาเดินที่ สะพานซูตองเป้กันนะ ผมจะเริ่มเดินละผมจะได้อธิษฐานไปด้วย จะได้อธิษฐานสำเร็จ แล้วก็ มีความสำเร็จไหนๆมาแม่ฮ่องสอนสักหนึ่งครั้งนะครับมาแล้วต้องมาที่นี่ให้ได้นะครับสะพานซูตองเป้ ครับผม เราจะร่ำลากันด้วย ความสวยงามบนวัด ท้องฟ้าสีครามนะครับ สะพานซูตองเป้ สวัสดีครับ